ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการ
ไม่เตะ
เปลี่ยน ก๊อกน้ำนะครับเนี่ยน้ำหยดนะครับน้ำซึม ของ SUNWA นะครับ SUNWA ตัวนี้ที่ปิดน้ำก็ไม่รู้อยู่ไหนนะเนี่ยนะ น้ำนะ น่าจะหาไม่เจอแล้วมั้งงานนี้ น้ำอยู่แท้งข้างบนแน่นอนเลย หาที่ปิดไม่เจออีกแล้วนะครับงานนี้ มีทางเดียวครับ ต้องเสี่ยงแล้วครับ เราไม่ได้เดินท่อเองนะ อาจจะพุ่งกระจุยกระจายนิดนึงนะครับน้ำลองกัน จับก๊อกให้ก่อนนะครับ ท่อเก่านะครับ กลัวจะมีปัญหานะ หมุนทีเปาะเลย ต่อตรง แจเลื่อนนะครับ ขายไว้ก่อนนะ อืม ออกมานะ โอเคครับ ได้นะครับ ได้หมุนได้โอเคขายไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมก๊อกก่อนนะครับ หาที่ปิดน้ำยากนะครับไม่มีวาล์วไว้ให้ส่วนมาก ก็ต้องเปิดก๊อกไว้นะครับ ลงกันนะหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่ปันเทปมันเกี่ยว สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่ใช่ไหมเอาสักยี่สิบรอบกันครับ เหล็กต่อเหล็กนะครับ ก็ทำอยู่ เปิดก๊อกไว้นะครับ ไม่แน่ใจจะแรงขนาดน้ำ อืมต้องมีระวังนะ ดูกระจายออกมาเปิดก๊อกไว้นะครับ ให้น้ำไหลไปด้านโน้นนะครับ อาศัยก็ เปิดก๊อกไว้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวนะสวมปลายสายยางก่อนครับ อุ้ยน้ำร้อนเนี่ย โอเคครับ โอเคเข้าไประยะหนึ่งแล้ว โอเค หาที่วาล์วปิดไม่ค่อยมีนะครับต้องปิดดาดฟ้าอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็มีแท้งอยู่ข้างบนนะครับ ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ สุดเกลียวพอดีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ละ ส่วนสายยาง ไว้เหมือนเดิมนะครับ เก่าไปอยู่นี่ โอเค ครับผมทำไมก็ขอจบแนวทางการเปลี่ยนก๊อกน้ำ ในกรณีที่ หาที่ปิดน้ำไม่ได้ครับปิดวาล์วไม่ได้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่จะ เปลี่ยนก๊อกให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ